เดี๋ยวดูให้มันจะดักไหม มันตามมันไม่ดักมันไม่ดักตามมันตามมันตาม
ไอ้เหี้ยกูว่าลืมด้วยเหินตรงไหน
ไปเลยไปเลย เนี่ยมันจะขึ้นขวาเนี่ยไม่ต้องขึ้นไอเนี้ยขึ้นขวาเหินได้ ไปเลย
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ohmmy นะครับผม วันนี้โอมก็จะพาไปจกปูนกันครับ ไปเลยครับเดี๋ยวโอมเข้าวอลกัน เข้าวอลกับเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เช็ค
ปิดวอลแป๊บ มาแล้วมาแล้ว กุชชี่อยู่ไหน
มา ไงจะไปอู่เนี่ย
เอ้ามารับก็ลากันดิบอกให้มารับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวรอหน้าตึกแดงอะ
โบ
พี่จอร์ดออกยังอ่ะ
ออกแล้วเหลือ1 นาทีเนี่ยจะออกแล้วน่ะ
ไหนกุชชี่มายังอะ
กำลังไปเนี่ย
อยู่ตรงหน้าตึกแดงอะ
มาแล้ว
ไปเลย
ว่า
ว่ารู้สึกรถบัสว่าแม่งกูไปแต่งกรอบเพิ่มก็เสียเงิน100,000ทิ้งแล้วกูว่า
จกเลยนะไปจกเลยนะจกเลยนะ
เดี๋ยวใจเย็นสิ
จกเลย
จะบักเกาะเก่าอ่ะดูทรงอ่ะ ออกแล้วน่ะ
โอเคพี่เบอร์พี่มีรถขับมาไหม
ไม่มีพังหมดแล้วรถอ่ะอยู่ในพังหมด
โอเค
กดตังรอนะ
เติมน้ำมันเดี๋ยวไปรับ
เดี๋ยวจะดูดบุหรี่รอ ส่งเอ เทปูน เป็นไง ใส่แหวนด้วย เท่ป่ะกุชชี่
ครับออมมาก
หน้าลาย
ไหนกันอ่ะอยู่ไหนกัน
อยู่ปั๊มน้ำมันตรงก่อสร้าง
อะไรนะ เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
ก่อสร้าง
ฮะ
เออไอสัตว์แรงขึ้นแล้วแม่งรถกูพัง
เปิดดิพูดอย่างนี้ก็เปิดดิครับผมท่านผู้ชม
มึงพังยากไหมอาร์มสองมึงอ่ะโบ
จกจก
เอาR32ไปใช่ไหม
เอ้าพี่จะเอา20พี่ก็เอามาดิ
2,000 years later.
พร้อมยังวัยรุ่น น้องเตะปูนไปหนึ่งที
ใครอะกุชชี่
เขาชื่อขุนม้าไงที่ตอนนั้นเขาที่ตอนนั้นผมใส่สูทดำอ่ะเขาก็ใส่ด้วยไงครับเป็นพี่ชายผม
อ๋อ
จบแล้วจบแล้วจบแล้วครับ
จบตั้งนานแล้วพี่ ถ้าพี่จะเหินพี่ถอยไปอีกก็ได้นะ ถอยไปแล้วเหินข้ามไปถนนเลยอ่ะพี่เห็นปะ
อือฮึ
เออ นั่นแหละ
แล้วก็ยิงยาวแยกย้ายไปเลย
ใช่
แล้วก็ไปเจอกันในคุกใช่ไหม
ใช่ อีซีมาเนี่ยคุณม้าเข้ามาแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกมไม่ได้นะถ้าเกิดหมอชมพูอยู่ผมโดนนะ
ใครมาเนี่ยเฮีย ไม่รู้จักใครเลย
ผมโดนนะ
เกม เกมแน่ๆครับ
ไอ้เหี้ยเป็ด
ดูชิ
อืม อืม อะไร
ต่อไหมน่ะต่อไหม
ต่อเลยต่อเลย
นะครับยาวๆเลยเฮ้ย
โอ้ยโทษโทษพี่โทษโอ้ทรงเอทรงผมพี่อะไรเนี่ย
เอ็งชอบอะไรอ่ะ
ทรงเอหรือทรงอะไรเนี่ย
ไม่รู้ ส่งลายพราง
มาละมาละ
แล้วพี่ขุนม้าเขาจะเอารถพี่จะเอารถอะไรมา
R32 อะ
มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
เชด เนี่ยสองตำรวจมาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
พี่เหอะพี่โอมเหินให้รอดนะ
เออ
รอดปะเนี่ยเนี่ยมันจะเลยถนนไปตรงนู้นเลยอ่ะ
รอดดิ
เออ ไม่ต้องลงรั้วตรงนั้นนะพี่เห็นรั้วปะ
ให้ไปเลยอ่ะยังอ่ะ
ถอยถอยไปอีกถอยไปอีก เออถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีก เออถอยไปอีกถอยไปเลยถอยเลย ไปไปเลยทีนี้ไปเลย รอดเบี่ยงขวานิดนึงนะรอดรอดปะ รอดปะ
รอด
ฟังจากเสียงว่าไม่รอด
รอดดิ
รอดไหม
รอดรอดรอด
รอด
เฮ้ย
เฮ้ยเสาไฟ
สวย
เออมันโดนเฉียวเสาไฟนิดนึงอ่ะ
เอาแล้วพี่โอมหายไปไหนเนี่ย เจอกันกาลาดเลยพี่
เออเจอกันก่อนละ
ผมว่ารถพี่สภาพน่าจะ ยุบยับแล้ววะใช่ไหม
ไม่น่ารอดอ่ะ
ไว้เรื่อง
พี่มีกล่องซ่อมอยู่
ไม่ไรเดี๋ยวไปซ่อมช่างนะ
รอดว่ะ
กัน
แต่แม่งไปชนเสาไฟนิดหนึ่ง
เจอกันอู่แล้วกัน
ไอ้ห่า
โอ้เขาจะไม่ว่าเราเหรอ
ไม่เก็บของที่กาลาดแล้วก็ไป
เกือบไ
อ๋อ
ซ่อมอู่ไง
ป คือ
ฮัลโหลครับคุณมาครับ
โหแม่งดิฟไม่ได้ว่ะเสียดายจัด
ว่าไง
เกมแล้วเหรอครับทำไมดูเงียบ
อังยังไม่ได้จบเลยกูจะเกมได้ยังไงเฮ้ย
ๆแล้วอยู่ไหนอะฮะ
อ่ะ
นั่นอะอย่าบอกนะว่าคันนั้นอะ
อันไหน
ไอ้ที่ยืนซื้อของอยู่อะ
ใช่
แต่งตัวโคตรลาวเลยวะ
หวยไรคาราบาวเว้ย
เอ็งเอารถจอดไว้ตรงนั้นเลยเหรอคุณชี
เออ บางทีเขาไม่จอด
สองถุงสอง
ไอ้พี่ไปรถกับเองได้ป่าวกูเชื่อ
มีคนนั่งแล้วครับ
โอ้จบแล้ว
พี่ขับเลยเชื่อผมเชื่อฝีมือ
กูไม่กล้าเสี่ยง กูไม่อยากเสี่ยงไงไม่รู้ว่า
นี่ไงพี่โอมเขาจะขับเลยเนี่ยพี่โอมเขาขับ
สองถุง
R32 ผมเนี่ย
เอ๊ะ
เนี่ยเขายังรอดเลยสภาพรถดูดีมาก
แล้วมึงจะชนกูทำไมเนี่ย
รถ
<laughs> เจอกันอูฮะ
อันนี้ไปซ่อมรถก่อนใช่ไหม
ใช่หรือพี่ไม่ซ่อมไหมล่ะ
ซ่อมดิ
อ่า ถ้าพี่โอมน่าจะได้ตัดออกเยอะ
หืม
พี่โอมน่าจะได้ตัดออกเยอะ
คืออะไรวะ
เบื่อไงช่วงเนี้ย ใช่ปะ
มีแต่คันแรงๆว่ะ
วันนี้เป็นวัยรุ่นหน้าลายนะครับผมหนึ่งวัน
บิ๊กป้อมอยู่ว่ากูไม่กล้าเข้าไปไม่รู้ว่า
เฮ้ยไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่ฮะโอเคโอเค
อ่า
กูกลัวโดนกระทืบอ่ะ
เขาไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นพี่อะ
ในช้างอ่ะกุจิ
โอ้ยเชื่อกูดิเขารู้ กูมาอยู่อู่ประจำกูอยู่กับมันนี่
รถเคี้ยอะไรเนี่ย รถอะไรเนี่ย
532ไง
โอ้โห แต่งอะไรก็ไม่รู้
เอ้าไม่รู้สาวชอบอะไรกูก็แต่งตามนั้น
ไอ้เยด
เออแดะ แต่กูคุยกับตัว
มีหลายเบอร์ว่ะช่วงเนี้ย
1 hour later.
ไปจกกัน
ไปจบ
ไปตรงไหนต่อ
ไปที่เดิมเลยเหรอ
เอาที่เดิมกันเหรอ
อืม ไม่อ่ะมันไกลไปเอานี่แหละตรงนี้เลยขี้เกียจไปไกล แบบเราจะได้เกมแบบพร้อมกันแบบ4
ตรง
เดี๋ยว
คูณ 100ไง คือถ้าตำรวจลงมาคนเดียวว่าจะมาจับอะไรเงี้ยก็คือลุมแม่งเลยนะ
ของ
เอามันมีแค่สองถุงไม่ใช่เหรอวะ
เมื่อวันนั้นที่เรามาจกที่แม่งพวกขอบปูน
กระทืบเลยกระทืบเลยกระทืบแล้วจบเลยพี่
เขาไม่ให้กระทืบแล้ว
อ้าวเหรอ
เออ
เอาทำไมเขาไม่ให้กระทืบวะคุชิ
แต่ผมกระทืบมาไง
กูก็กระทืบอยู่นะ
เรียบร้อย เขาห้ามกระทืบแล้ว
อ้าวเหรอไปจกปูนตรงนั้นก็ได้นะ
โอ้ยไม่กล้าไปเท่าไหร่วะตรงนั้นแม่งเสี่ยงไป
เฮ้ยไปเลย
แม่งเล่นกูอีกตำรวจแม่งยิ่งเล็งกูเป็นพิเศษอยู่
ได้ป่ะ กระทืบได้ป่ะ
ทำไมมันห้ามกระทืบวะ
เขาห้ามกระทืบแล้วครับ
ใช่ปะคือกระทืบแล้วมันจกไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่เขาหมายถึงเขาไม่ให้กระทืบกระทืบแล้วจกได้แต่เขาไม่ให้
อ๋อ โอเคถ้างั้นก็ไม่ได้อะไม่ได้เยอะเลย เดี๋ยวตำรวจมาแล้วเนี่ย เดินมาเลยพี่โอม
ไปครับหนี
แล้วเราจะเอาตรงไหนที่มันมีเยอะๆอะ
แต่เด็ก
หนีต่อไป
ถ้างั้นจกกันไปเลยก็ได้เดี๋ยวกูไปยืนกินเงินเดือนด้วยง่ายดิ เพราะมันที่จกมันไม่พอใช่ไหมล่ะเออก็จกกันไปเลย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นผมชนมะ
ไม่
ไม่
บุญไปเก็บเอาไว้จกที่อื่นเลยเหรอ
ยืนกินเงินเดือนคืออะไรวะ
กูเป็นหมอไงยืนกินเงินเดือนหมอมึงเข้าใจปะ
หมอเงินเดือนเท่าไหร่
คือ
อันนึงเดี๋ยวเราเป็นนักเรียนรอผ่านนักเรียนให้อ่ะต้องรอรีเมือง
อัน อ๋อ
ให้เป็นหมอแล้ว
พี่ผมเอามาเก็บแล้วนะ
เนี่ยเข้ามาแล้วนี่ไง เอารถออกมาจอดมั้งดีกว่าขี้เกียจอันนั้น เอา
ตรงไหนดี อ๋อตรงนี้เลยตรงนี้เลยปะ
ไหนอะรอกันดิ
ข้างนอกออกมาเลยหน้ากระดาษ พี่เห็นตรงเงินเขียวปะมันจะเป็นใบสีเขียวอะในแผนที่อะ
คุยกับใคร
คุยกับพี่แหละเห็นปะ
ไม่รู้ว่าเองก็นำไปดิ
เอ้าโอเค
จกยาวไปครับยาวไป หัวใจปูนอะรู้จักเปล่า
เยสพี่อมขับรถโคตรคล่องอะครับน้องๆ ตรงนี้เลี้ยวขวานะ โอเคเบรกนะอย่าเพิ่งชนตูดผมนะเนี่ย
อ๋อตรงนี้
ขึ้นมาเลย ภูหลับแล้วเหรอ
ไม่
โอ้เงียบเกินเนี่ยพ่อ
กำลังจำทางอยู่
เนี่ยพ่อผมขับนี่ก็แบบไม่คุยอะไรเลยให้
โอ
โลกอยู่คนเดียวเนี่ย้
อยู่ใกล้ๆสอนอเลย
โลก
เสียวๆอ่ะ
แต่มันไม่มาพี่เชื่อผม
เออ
มันพวกนี้มันไม่ค่อยอยู่สอนอกันมันอยู่แถวก่อสร้างเลย
คนจกแม่งบานเลย
คนเกมก็บานเหมือนกันนะจ๊ะนั่นนะ
เออ
เกมนี้ถ้าเราจะเหินนี่เรา
อุ้ยขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ถ้าเราจะเหินนี่เราเหินออกไปนอกรั้วนะโอเคไหม พี่เห็นไหมเราเหินออกไปนอกรั้วนะ
เฮ้ย โอ้โห
เหินออกไปนอกรั้วนะเห็นปะเห็นปะเนี่ยมันจะมีรั้วเนี่ยเราเหินออกไปถนนเลย จกอยู่ปะเนี่ย โจม
จกจกจก
โอเค เห็นปะมันจะอยู่นอกรั้วเหินออกไปเลยนะ
โอเค
มายังวะ
แล้ว
มาเร็วเกินไอ้
แล้ว
มาแล้ว
เหี้ย
แล้วกูแต่งตัวอะไรที่ของกูเนี่ยไอ้เหี้ย
มาเร็วจัดเลยไม่ทันแน่ๆเลย
ทันดี
ถึงไหนแล้วพี่ ใกล้เสร็จยัง
เอ้ย เอ้ยมันขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ย
ใครอะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จยัง
มาแล้วนะมาแล้ว
โอเค ผมไปเอาไปก่อนเลย
เฮ้ยมันตามอ่ะ
มาตามพี่อ่ะ
ไปช่วยไปช่วยเลย
ตามพี่นะ
รอดไหม
รอดเหี้ยเหรอตา
จะรอดไหมวะ
ตากูติดเลย
เชี่ยเบรกไม่อยู่ โดนยิงยางยังเนี่ย
กำลังโดนยิง
โดนยิงยางยังล่ะ
ยัง
โอเคโอเคเลี้ยวซ้ายนะอันเนี้ยเลี้ยวซ้ายมันจะมีทางเล็กๆอ่ะ
ยิงไม่เข้า
มันจะมีทางเล็กๆอ่ะซ้ายอ่ะนิดๆอ่ะเห็นไหม
โอ้ไม่ทันแล้ววะ
ตรงมาเลยก็ได้แต่รถผมแม็กตามไม่ทันว่ะเลี้ยวเยอะเกิน ข้างล่างเลย
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
โดนยิงยัง
ยัง
เฮ้ยไปเลยมันเสียหลักมันเสียหลักมันเสียหลัก ตรงเลยตรงยาวเลยตรงยาวเลย
โอเคโอเคเอ็งเห็นได้ไงวะ
นี่ไงก็ตามหลังอยู่เนี่ย เรามีคนละถุงเดียวใช่ไหมพี่บู
ใช่ใช่ใช่
เออ
โอเคเราพร้อมจะเสี่ยงไหม
พร้อมอ่ะ
เฮ้ยกูเสียวอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยตรงยาวเลยตำรวจซิกแซกหน่อยตำรวจเริ่มตามมาแล้ว
ผ่าน
เออแม่งรถเชี่ยนี่มันต้องแรงมันต้องไปจริงอ่ะมันถึงจะแรงอ่ะ
เออใช่
อันนี้ตามไม่ทันอันนี้ตามไม่ทันเลย จะเหินใช่ปะ
เออ
เดี๋ยวดูให้มันจะดักไหม มันตามมันไม่ดักมันไม่ดักตามมันตามมันตาม
ไอ้เหี้ยกูว่าลืมด้วยเหินตรงไหน
ไปเลยไปเลย เนี่ยมันจะขึ้นขวาเนี่ยไม่ต้องขึ้นไอเนี้ยขึ้นขวาเหินได้ ไปเลยสวยคุมรถดีๆ ตำรวจตก
ตำรวจโง่
โอเคหลุดแล้ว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 ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยว
สวยสวยสวย
มาตรงนี้เลยหลุดแล้วมันหลุดแล้วถอยมาพี่ถอยมา
ไม่ทันแล้ว
ไม่ถอยมาเลยอะ โอเคโอเคเจอกันกระดาษนะ
เออเจอกัน
โอเค เฮียเอาอ่ะ
กูดิ
โคตรเอา
โคตรโหดว่ะ
ไอ้เหี้ยกูติดตำรวจรอดครั้งแรกในชีวิตของกู
เอาแล้วเอาเจอตำรวจเหรอไม่เจอ โอเคเจอกันกระดาษนะ
เออเจอกัน
ถ้าตำรวจหามาเจออีกบอกนะ เฮ้ยไอ้คันนี้มันตามไม่ทันจริงเหรอวะ
เออถ้าทางไม่ทางตรง
ทางตรงอะทันอยู่
ทาง
โคตรเสียวไอ้คนไอ้เหี้ยรอดได้ไงไม่รู้อ่ะ
แต่เลี้ยวเยอะๆมันจะ เบรกไม่ค่อยอยู่ มันต้องเลี้ยวกว้างๆ ไป
เราคิดดูดิตำรวจมันจะต้องกากขนาดไหน ตำรวจมันจะกล้าขนาดไหนไอ้เหี้ยกูรอดได้ไง
เฮ้ยเหมือนมาเหมือนมันมาว่ะ
มาเหรอ ไอสัตว์รถสตาร์ทไม่ติดเอ้าไปที่อะไรเนี่ย รถพี่เป็นอะไรเนี่ย
ไหน
ไปเลยไปเลย
จะซ่อมไหมหรือว่ายังเยอะอยู่
เฮ้ยรถเองขึ้นไม่ได้วะโอชี้
พี่มีที่
ฮะ
รถขึ้นไม่ได้
ไหน
อ๋อหน่วงเหรอวะ
ขึ้นไหน ลองดิลองขึ้นดิ
ได้ละ
โอเคจะซ่อมไหม
ซ่อมไหมพี่มีที่ซ่อมนะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องซ่อมหรอก
ที่ซ่อมก็ได้ซ่อมอู่ก็ได้
พังเหรอ
พังไม่พี่อะพังไหมล่ะ
ไม่พังอะไรแต่ก็
โอเค
หน้าหลุด
น่าโอเคงั้นจบไหนอะ
แล้วแต่
จบ ตึกนี้เนี่ยตึกนี้ตึกนี้
ตึกไหนตรงไหนตรงไหน
เนี่ย
เออเออ
ทางขวาเนี่ย
เออตรงเนี้ย
แต่อันนี้มันมาแน่นอน
เฮ้ยมาเร็วนะกูที่ละตรงเนี้ย
โอ้ยไม่เป็นไรพี่
แต่มันให้เราเล่นใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าไม่นอกวงกลม
อือฮึ แต่มันยิงยางโคตรเร็วเลยอะ
เอ้าก็มันยิงเลยไงแต่ตอนออกตัวมันไม่ยิงแต่มันจะยิงตอนมีโอกาส นั่นแหละ
อ๋อ
เฮ้ยแต่ถ้ามันยังไม่ขึ้นมาเราถอยไปอยู่ข้างหลังได้นะเห็นไหม ถ้าเราจกเสร็จทันอ่ะเราถอยไปอยู่ข้างหลัง
โอเค
เอาพี่ภูหลุดเหรอ
ไม่ไม่ไม่
พี่ภูถุงนู้นเลย เอาเฮ้ย
เคเค
จบแล้วแหละจบแล้วแหละ
จบแล้วไอ้เหี้ยกูยืนแบบ เฉิดฉายจัดๆ เห็นข้างล่างมาโดนไล่อยู่เดี๋ยวเซเว่น ช่วยกันโคตรน่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ว่าถอยไม่ทัน <laughs> สัตว์
ยังไม่ใช่เนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันไล่กันอยู่หน้าเราเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
โอ้โห
ตำรวจคันเดียวอ่ะโจรสี่คันกำลังรุมชนอ่ะตอนเนี้ย
กูจะจกต่อเดี๋ยวอ๋อไม่ต้อง
จกต่อเลย จกต่อเลย
เอาก็เอาวะ
ไปแล้วไปแล้ว เห็นไหมโจรสี่คันไล่ชนตำรวจอ่ะ
พี่ต่อแล้วนะ
ต่อกดแล้วกดแล้ว
เราต้องเสียวๆหน่อย ชอบอะไรที่เสียว
ได้วันละ 20ถุงมันก็ได้เงินแสนแล้ว
ๆกี่ถุงนะ
20
20
20
23 24ถุงก็ได้เงินแสนแล้วถ้าดวงดีนะ วันนี้พี่ไปขายกับไอ้จอร์ดมาแล้ว
ค่ะ
เฮ้ย ใครอะตัวที
ใครวะ
อ๋อไม่มีอะไรเขาเป็นใครสักคนนี่แหละ
ฮะ นายกเหรอ
ใช่
ฮะ
เห็นไหมยัง รอดไหมเนี่ยไป
ยอดไปเลยครับ
รู้ป่ะเขาทำไมถึงมา
เออ
เหมือนเขารู้ว่าเราเตะปูน
ใช่กูก็ว่างั้น
เหมือนเขามีจิตสัมผัสอันแรงกล้า ถ้างั้นแล้วเราจะไปจกไหนอะ
ตำรวจหมดแล้ว
หรอ
<laughs> ตำรวจหมดแล้วเหรอตำรวจหมดแล้วเหรอ
หรือว่า พาเราไปซ่อมรถดีกว่า ตำรวจออก
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อกูกดดูผิด โอ้ตำรวจออก
ขายปูนดี
จบแล
เราไปขายปูนไหม้
ว
เอ็งมีกี่ถุงอ่ะ
ผมมี 38
ต้องจะทำไงต่อนี่ โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปนี้โอมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ